สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สามเณรอายุแค่ เจ็ด ขวบเอง แต่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว แล้วต้องมาเจอกับเอ่อกองโจร ห้าร้อย คน
โห ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่นี่คือเรื่องจริงจากคัมภีร์พุทธศาสนาเลย ที่จะพาเราไปเอ่อไปสำรวจความหมายที่แท้จริงของชีวิตกัน
ค่ะ เรื่องราวของสังกิจจสามเณรที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มาจากอรรถกถาธรรมบทนะคะ อยู่ในส่วนที่เรียกว่าสหัสวรรค
สหัสวรรค
ใช่ค่ะ วรรคที่ว่าด้วยเรื่องพัน คือเน้นการเปรียบเทียบเรื่องปริมาณกับคุณภาพ บันทึกไว้ตอนพระพุทธเจ้าประทับที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีนะคะ
อ๋อครับ ชื่อสหัสวรรคนี้น่าสนใจเลย แสดงว่าแก่นเรื่องคือการเปรียบเทียบคุณค่า
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการเน้นย้ำว่าชีวิตที่ดีมีคุณธรรมถึงจะสั้น มันก็มีความหมายมากกว่าชีวิตที่ยืนยาวแต่เอ่อว่างเปล่าหรือเต็มไปด้วยเรื่องไม่ดี
ครับ เหมือนคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ
ประเด็นนั้นเลยค่ะ เรื่องของสังกิจจะเนี่ยเป็นเหมือนกรณีศึกษาที่ดีที่สุดเลย ที่จะพิสูจน์หลักการนี้ เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันตั้งแต่การเกิดที่ไม่ธรรมดา
ครับ
การบรรลุธรรมที่แบบรวดเร็วมาก จนถึงการเผชิญหน้าครั้งสำคัญกับโจร แล้วก็บทเรียนเกี่ยวกับพลังของความดีปัญญาที่ซ่อนอยู่
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่จุดกำเนิดท่านเลยดีกว่า ที่ว่าเอ่ออัศจรรย์มาก
ได้เลยค่ะ คือมารดาของท่านเป็นธิดาเศรษฐีนะคะ ที่กรุงสาวัตถีเนี่ยแหละ แต่ท่านเสียชีวิตตอนที่ยังตั้งครรภ์อยู่
ๆ อ้าว แล้วทารกในครรภ์ล่ะครับ
ค่ะ พอญาติญาตินำร่างไปเผาที่ป่าช้าตามประเพณี ตอนนั้นเองค่ะ ที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
ยังไงครับ
คือไฟมันเผาร่างกายส่วนอื่นไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นเนื้อท้องหรือมดลูกกลับไม่ไหม้ไฟค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ ไม่ไหม้เลย
ไม่ไหม้เลยค่ะ พวกสัปเหร่อก็แปลกใจมาก แต่ก็เอ่ออาจจะด้วยความไม่รู้หรืออยากพิสูจน์ก็เลยเอาเหล็กแหลมๆที่เรียกว่าขอเหล็กนะคะ แทงเข้าไปดู
โห แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ปรากฏว่าปลายขอเหล็กนะคะ ไปโดนตรงหางตาของทารกในนั้นพอดีเลย
โอ้แย่เลยสิครับ
ค่ะ แล้วสัปเหร่อก็โยนก้อนเนื้อทองนั้นกลับเข้ากองไฟไปอีกนะคะ แต่พอวันรุ่งขึ้นจะมาเก็บเถ้ากระดูก กลับไปเจอทารกนอนอยู่บนกองถ่านที่มอดแล้ว
เด็กทารก
ใช่ค่ะ เป็นทารกผิวพรรณผ่องใสเหมือนทองคำเลย
ครับ
ร่างกายไม่มีรอยไหม้เลยค่ะ
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ การรอดจากไฟนี่มีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมครับ
อืม มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ เปรียบเหมือนหลักที่ว่าผู้บรรลุธรรมขั้นสูง แม้จะยังอยู่ในโลก แต่ก็ไม่ถูกโลกธรรมหรือเอ่อกิเลสตัณหาเผาผลาญ
เหมือนบัวไม่เปื้อนตม
ใช่ค่ะ ไฟแห่งทุกข์ในวัฏฏะสงสารทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะท่านอยู่ภพชาติสุดท้ายแล้ว ในอรรถกถามีระบุไว้เลยนะคะว่า สัตว์ผู้มีในภพเป็นที่สุด จะยังไม่บรรลุพระอรหันต์แล้วสิ้นชีวิตไปน่ะไม่มี
อ๋อ หมายความว่ายังไงก็ต้องบรรลุธรรมก่อนถึงจะปรินิพพาน
ถูกต้องค่ะ การเกิดแบบนี้เลยเหมือนเป็นการบ่งบอกคุณสมบัติพิเศษของท่านตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ชื่อสังกิจจะก็มาจากเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าหางตาแตกเพราะโดนขอเหล็ก
ใช่เลยค่ะ ชื่อท่านเลยมีความหมายสองอย่าง คือทั้งความอัศจรรย์ที่รอดไฟมาได้ แล้วก็ร่องรอยบาดแผลทางกายที่เกิดขึ้นจริง
เป็นชื่อที่เตือนใจถึงที่มาแต่ก็บอกถึงความพิเศษ
ๆ ค่ะ แล้วยังมีคำทำนายด้วยนะคะ หมอดูทำนายไว้ว่า ถ้าเด็กคนนี้โตขึ้นครองเรือน ญาติเจ็ดตระกูลจะไม่ยากจน แต่ถ้าออกบวชจะมีสมณะห้าร้อยรูปเป็นบริวาร
โห คำทำนายเรื่องบริวารห้าร้อยรูปนี่สำคัญเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันจะเป็นจริงในเวลาต่อมาอย่างไม่น่าเชื่อเลย
แล้วท่านมาบวชได้ยังไงครับ
พอท่านอายุได้เจ็ดขวบค่ะ ก็มีคนเล่าเรื่องการเกิดอันน่าอัศจรรย์นี้ให้ฟัง พอได้ฟังแล้วท่านเกิดความรู้สึกสลดสังเวชอย่างแรงเลย คือที่เรียกว่าสัมเวคะนะคะ
สัมเวคะ
ค่ะ คือเห็นความไม่แน่นอน ความทุกข์ของชีวิตทางโลก ท่านก็เลยบอกญาติว่าไม่อยากอยู่ครองเรือนแล้ว อยากบวช
ญาติว่ายังไงครับ
ญาติญาติก็อนุโมทนาค่ะ เห็นดีด้วย ก็เลยพาท่านไปฝากตัวเป็นศิษย์กับพระสารีบุตร
อัครสาวกผู้เลิศทางปัญญา
ใช่ค่ะ พระสารีบุตรพอเห็นหน่วยก้าน เห็นแวว แล้วก็ทราบเรื่องราวความเป็นมา ก็มอบกรรมฐานที่เหมาะที่สุดให้ท่าน
กรรมฐานอะไรครับ
คือตะจะปัญจกรรมฐานค่ะ
ตะจะปัญจกรรมฐาน แปลว่าอะไรครับ
แปลว่ากรรมฐานที่มีหนังเป็นที่ครบห้า คือให้พิจารณาส่วนของร่างกายห้าอย่าง ผม ขน เล็บ ฟัน แล้วก็หนัง ว่าเป็นของไม่สวยงาม ไม่น่าดู เป็นปฏิกูล
อ๋อ ให้พิจารณาความไม่งามของร่างกาย
ใช่ค่ะ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
คือขณะที่พระเถระกำลังปลงผมให้ พอเส้นผมสุดท้ายหลุดจากศีรษะเท่านั้นเอง สังกิจจสามเณรน้อยก็บรรลุพระอรหัตผลทันทีเลยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวครับ ปลงผมเสร็จบรรลุอรหันต์เลยเหรอครับ อายุแค่เจ็ดขวบเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาสีด้วย เข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งรอบด้านเลยในวัยเจ็ดขวบ
โห ทำไมถึงได้เร็วขนาดนั้นครับ มันต้องมีเหตุผลสิครับ
มีแน่นอนค่ะ กุญแจสำคัญเลยนะคะ อยู่ที่กรรมฐานที่พระสารีบุตรมอบให้ คือการพิจารณาร่างกายว่าไม่งามเนี่ย
ครับ
สำหรับคนทั่วไปอาจจะต้องใช้การนึกคิดจินตนาการเอาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่สำหรับสังกิจจะแล้ว ท่านมีความรู้แจ้งจากประสบการณ์ตรงเลย ท่านรู้ซึ้งถึงความจริงข้อนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว เพราะร่างกายท่านถูกดึงออกมาจากซากศพแม่บนกองไฟ มันคือบทเรียนเรื่องความไม่เที่ยง ความเป็นปฏิกูลของร่างกาย ที่มันฝังลึกในใจท่านอยู่แล้ว
อ๋อ เหมือนกับว่าท่านมีคำถาม มีความสงสัยเรื่องนี้อยู่ในใจลึกๆ พอได้รับคำตอบที่ตรงจุดจากพระสารีบุตร
ถูกต้องเลยค่ะ ปัญญามันก็เลยสว่างวาบขึ้นมาทันที พระสารีบุตรท่านมองออกเลยว่า กรรมฐานนี้แหละที่ตรงกับประสบการณ์ ตรงกับบารมีเก่าที่สังกิจจะสะสมมา
คือจิตพร้อมอยู่แล้ว พอเจอสิ่งที่ใช่ก็บรรลุเลย
ใช่ค่ะ การตื่นรู้ก็เลยเกิดขึ้นทันที แสดงว่าการบรรลุธรรมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยนะคะ แต่อยู่ที่ความแก่กล้าของอินทรีย์ บารมีปัญญาที่สั่งสมมา บางทีวัยเจ็ดขวบอาจจะเป็นวัยที่เริ่มคิดแบบมีเหตุผลได้แล้ว ซึ่งมันก็จำเป็นกับการเจริญปัญญาเหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้เรื่องราวจะตัดไปอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ มีอีกเส้นเรื่องหนึ่ง
กลับ คือมีชายหนุ่มชาวสาวัตถี สามสิบ คน ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธา ก็เลยบวชกัน พอบวชได้ห้าพรรษา พ้นความเป็นพระใหม่แล้ว ก็อยากจะปฏิบัติเข้มข้นขึ้น
อืม
ก็เลยรวมกลุ่มกันไปขอกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า แล้วก็ทูลลาจะเข้าป่าไปปฏิบัติ
จังหวะนี้แหละค่ะที่พระพุทธองค์ทรงใช้เอ่อพระญาณอย่างรู้อนาคต
ทรงเห็นอะไรครับ
ทรงเห็นภาพสองอย่างค่ะหนึ่งคือภิกษุสามสิบรูปนี้กำลังจะเจอภัยร้ายแรงถึงชีวิตเลยในป่าสองคือถ้ามีสังกิจจสามเณรไปด้วยภัยนั้นจะไม่เกิดแล้วภิกษุทั้งสามสิบรูปก็จะบรรลุธรรมได้ในที่สุด
แต่พระองค์ไม่ได้บอกตรงๆใช่ไหมครับว่าจะมีภัยหรือต้องพาสังกิจจะไปด้วย
ไม่ได้บอกตรงๆค่ะทรงใช้วิธีที่แยบคายมากคือทรงมีอุบายโกศลนะคะ
ยังไงครับ
พระองค์แค่ตรัสกับภิกษุสามสิบรูปนั้นว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอควรจะไปลาพระสารีบุตรพี่ชายใหญ่ของพวกเธอก่อนแล้วค่อยไปนะ
โอ้โห แค่นั้นเองเหรอครับ สุดยอดเลยนี่คือความแยบยลมากๆ
ใช่ค่ะเพราะพระองค์ทรงทราบดีว่าสังกิจจะจะเป็นศิษย์ก้นกุฏิของพระสารีบุตร
การที่พระรุ่นพี่ สามสิบ รูปไปลาพระสารีบุตร
ใช่ค่ะพระเถระท่านเมตตาอยู่แล้วแล้วก็มองการไกลพอเห็นพระรุ่นพี่จะเข้าป่าไปกันเองท่านก็คงอดไม่ได้ที่จะมอบศิษย์เอกที่เก่งที่สุดคือสังกิจจะให้ตามไปด้วย
ไปช่วยดูแลไปคุ้มครองคณะ
ถูกต้องค่ะเป็นการจัดการที่แบบเป็นธรรมชาติและลงตัวมากๆ
ทำให้สถานการณ์ตอนนี้น่าสนใจมากครับ คือภิกษุอาวุโสห้าพรรษา สามสิบ รูป แต่ยังเป็นปุถุชนกำลังจะต้องอาศัยสามเณรน้อยเจ็ดขวบที่เป็นพระอรหันต์แล้ว
ใช่ค่ะต้องพึ่งพาสามเณรน้อยในการเดินทางครั้งนี้
แล้วเรื่องก็เป็นไปตามนั้นเลย พอคณะภิกษุเดินทางเข้าป่าไปสักพัก ก็เจอดีเลยใช่ไหมครับ
เจอเลยค่ะโจรป่าห้าร้อยคนโผล่มาล้อมจับไว้หมดเลย
ห้าร้อยคน แล้วตอนนั้นเป็นยังไงครับ ปฏิกิริยาต่างกันไหม
ต่างกันชัดเจนมากค่ะอรรถกถาบรรยายไว้เลยว่าภิกษุอาวุโสสามสิบรูปน่ะพอเจอภัยถึงชีวิตซึ่งซึ่งหน้าก็เกิดความหวาดกลัวตัวสั่นสะทกสะท้านเลย
ก็เป็นธรรมดาของปุถุชนนะครับ ยังกลัวตาย
ใช่ค่ะยังมีกิเลสยังยึดมั่นในชีวิตอยู่ แต่ในทางกลับกัน สังกิจจสามเณรพระอรหันต์น้อยวัยเจ็ดขวบ
ท่านเป็นยังไงครับ
นั่งนิ่งสงบไม่แสดงอาการหวั่นไหวใดๆเลย แม้แต่น้อยค่ะ
โอ้โห นิ่งสนิทเลย
ความต่างนี้สะท้อนสภาวะจิตเลยค่ะ ภิกษุ สามสิบ รูปยังยึดติดในตัวตนในชีวิต ก็เลยกลัวตาย แต่พระอรหันต์ท่านเห็นความตายเป็นแค่เอ่อการสลายตัวของขันธ์ห้า
ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป
ใช่ค่ะ ความกลัวของภิกษุ สามสิบ รูป ยิ่งทำให้เห็นชัดเลยว่า ความสงบของสังกิจจะไม่ใช่การข่มใจแบบคนทั่วไปนะ แต่เป็นสภาวะจิตที่อยู่เหนือโลก เหนือความกลัวไปแล้ว เพราะดับกิเลสได้หมดแล้ว
แล้วหัวหน้าโจรเห็นสามเณรนิ่งเฉย ไม่กลัวก็คงจะ เอ่อ ไม่พอใจ
ใช่ค่ะ คงทั้งเสียหน้า ทั้งโกรธว่าเด็กนี่มันไม่กลัวตายเหรอ เลยคิดจะฆ่าให้ดูเป็นตัวอย่าง เชือดไก่ให้ลิงดู
โหดมาก
ก็เงื้อดาบคมกริบเลยค่ะ ฟันจะฉับลงไปที่คอของสังกิจจะเต็มแรงเลย
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ปาฏิหาริย์ค่ะ แทนที่คอจะขาด ดาบเล่มนั้นกลับงอพับเหมือนใบลานเลยค่ะ
งอพับ ไม่ใช่หักเหรอครับ
งอพับค่ะ ทำอันตรายสามเณรได้เลย
โอ้โห ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ ไอ้ภาพดาบงอพับเนี่ย มันมีความหมายอะไรพิเศษไหม
อืม น่าคิดมากค่ะ คำว่างอพับเนี่ย มันเหมือนกับว่าเจตนาของความรุนแรงคือโทสะในดาบ พอไปเจอกับสิ่งที่ตรงข้ามคือความเมตตาความสงบเย็นของพระอรหันต์ มันก็เลยทำลายตัวเอง
เหมือนความแข็งกร้าวเจอความว่างเปล่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ ความมุ่งร้ายของดาบปะทะกับความไม่ต่อต้าน ความว่างอนัตตาของสังกิจจะ ดาบก็เลยสูญเสียคุณสมบัติเดิมไปเลย คือทำร้ายไม่ได้
ความเมตตาชนะความโหดร้าย
ใช่ค่ะ นี่คืออานุภาพของศีลอันบริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลเตโช พลังแห่งศีลนั่นเองค่ะ
พอพวกโจรห้าร้อยคนเห็นเหตุการณ์นั้นเข้า
โอ้โห ตกตะลึงสิคะ อัศจรรย์ใจมาก จากที่คิดจะฆ่ากลายเป็นความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาทันทีเลย
ทำยังไงครับ
โยนอาวุธทิ้งหมดเลยค่ะ แล้วก็พากันก้มลงกราบขอบวชกับสามเณรน้อยองค์นั้นเดี๋ยวนั้นเลย
บวชเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ค่ะ สังกิจจสามเณรก็ทำพิธีบรรพชาให้โจรทั้งห้าร้อยคนตรงนั้นเลย เปลี่ยนกองทัพโจรให้กลายเป็นกองทัพพระภิกษุในพริบตา
สุดยอดจริงๆครับ แล้วจากนั้นก็พากลับวัด
ค่ะ ก็นำคณะภิกษุใหม่ ห้าร้อย รูป แล้วก็ภิกษุ สามสิบ รูปเดิม ซึ่งตอนนั้นคงได้บทเรียนครั้งใหญ่ไปแล้ว เดินทางกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน
คำทำนายที่ว่าถ้าบวชจะมีสมณะห้าร้อยรูปเป็นบริวารก็เป็นจริงเป๊ะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นจริงอย่างสมบูรณ์เลย แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงแผนการอันแยบคายของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ที่สำเร็จลุล่วงทั้งสองเป้าหมายเลย
คือช่วยภิกษุสามสิบรูปแล้วก็ได้โปรดโจรห้าร้อยคน
ถูกต้องค่ะ ช่วยชีวิตภิกษุ สามสิบ รูปให้รอด แล้วก็นำพามหาโจร ห้าร้อย คน ให้ได้มาเจอพุทธศาสนา มีโอกาสกลับตัวกลับใจ นี่ก็เป็นเรื่องการไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่ คล้ายๆ เรื่องพระองคุลิมาลเลยนะคะ
ครับ แสดงว่ากรรมไม่ตายตัว เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ค่ะ อกุศลกรรมที่ทำมาทั้งชีวิตก็เปลี่ยนได้ด้วยพลังศรัทธาที่เกิดจากการเห็นสัจธรรม แล้วต่อมาโจรทั้ง ห้าร้อย ที่บวชแล้วเนี่ย พอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็บรรลุเป็นพระอรหันต์กันทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห จบลงด้วยดีมากๆเลยครับ หลังจากนั้นพระภิกษุก็คงกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ
ค่ะ พอพระองค์ทรงทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็เลยตรัสสรุปบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ ด้วยพระคาถาจากสหัสวรรคค่ะ
มีคาถาด้วย
ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีคือมีอยู่สองคาถาที่เนื้อหาคล้ายกันมาก ช่วยเสริมความหมายกันได้ดี คาถาทั้งสองบทเริ่มเหมือนกันค่ะว่า โยจะวสัสตังชีเว
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า ถ้าหากบุคคลใดจะมีชีวิตอยู่ถึง หนึ่งร้อย ปี คือพูดถึงชีวิตที่ยืนยาวในเชิงปริมาณก่อน
ครับ แล้วส่วนที่ต่างกันคืออะไรครับ
ต่างกันตรงคำขยายความต่อมาค่ะ คาถาหนึ่งบอกว่า ทุสีโลอสมาหิโต
ทุสีโลอสมาหิโต
แปลว่า แต่เป็นคนไม่มีศีลจิตใจไม่มั่นคงฟุ้งซ่าน ส่วนอีกคาถาบอกว่า ตุปปัญโยอสมาหิโต
ทุปปัญโยอสมาหิโต
แปลว่า แต่เป็นคนไม่มีปัญญาจิตใจไม่มั่นคงฟุ้งซ่านค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่มีศีลก็ชัดเลย คือพวกโจร ห้าร้อย คนก่อนบวช ส่วนไม่มีปัญญาหรือปัญญายังไม่พอ ก็อาจจะหมายถึงภิกษุ สามสิบ รูป ที่แม้จะมีศีล แต่ปัญญาสมาธิยังไม่ถึงขั้นดับความกลัวตายได้
ใช่ค่ะ มองได้แบบนั้นเลย แล้วท่อนสรุปของทั้งสองคาถาก็เหมือนกันอีกค่ะ คือ เอกาหังชีวิตตัมเสโย
เอกาหังชีวิตตัมเสโย
แปลว่า การมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า แล้วก็ขยายความต่อว่า ศีลวันตัสสะชายิโน คือของผู้มีศีลเพ่งพินิจธรรมอยู่ หรือปัญญาวันตัสสะชายิโน คือของผู้มีปัญญาเพ่งพินิจธรรมอยู่
สุดยอดเลยครับ เท่ากับว่า พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า สังกิจจสามเณรคือตัวแทนของชีวิตวันเดียวที่ประเสริฐกว่า
ถูกต้องค่ะ
เพราะท่านมีครบเลย ทั้งศีล บริสุทธิ์จนดาบทำอะไรไม่ได้ และปัญญาที่รู้แจ้งจนไม่กลัวตาย ชีวิตแค่เจ็ดปีของท่าน เลยมีค่ากับชีวิตร้อยปีที่ไม่มีศีลของโจร หรือชีวิตที่มีศีล แต่ยังขาดปัญญาดับทุกข์ของภิกษุ สามสิบ รูปณตอนนั้น
ใช่เลยค่ะ พระคาถานี้สรุปแก่นเรื่องได้คมคายมากๆเลย
ยังมีอะไรอีกไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ยังมีอีกนิดหน่อยค่ะที่น่าสนใจคือ มีหลักฐานจากคำกล่าวของพระสังกิจจเถระเองด้วยนะคะ ซึ่งบันทึกไว้ในคัมภีร์ เถระคาถา
เถระคาถา คือคำพูดของพระเถระผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นบทประพันธ์ที่ท่านกล่าวไว้เมื่อท่านเจริญพรรษามากขึ้นแล้ว
อืม มีคำพูดท่านเองบันทึกไว้ด้วย ยิ่งน่าเชื่อถือเลยครับ ท่านว่าไว้อย่างไรบ้างครับ
ในเถรคาถาท่านยืนยันการบรรลุธรรมของท่านชัดเจนเลยค่ะ เช่น เราได้ทำกิจที่ควรทำในคำสอนของพระศาสดาเสร็จสิ้นแล้ว ภาระอันหนักเราได้ปลงลงแล้ว
ครับ
แล้วที่สำคัญนะคะ ท่านบรรยายสภาวะจิตของผู้ที่อยู่เหนือความกลัวตาย ซึ่งมันสอดคล้องกับตอนเจอโจรเป๊ะเลย ท่านบอกว่าเราไม่ยินดีในความตาย และก็ไม่เพลิดเพลินในการเป็นอยู่ เรามีสติสัมปชัญญะรอคอยเวลาที่จะดับขัน เหมือนลูกจ้างที่ทำงานเสร็จแล้วรอเวลาเลิกงานเพื่อรับค่าจ้าง
โอ้ ฟังแล้วขนลุกเลยครับ เป็นการยืนยันที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ เรื่องเล่าจากอรรถกถาฉายภาพภายนอก คือเด็กที่ไม่กลัวดาบ ส่วนคำในเถรกถาเผยให้เห็นสภาวะจิตข้างในเลย ที่ทำให้ท่านไม่กลัว เพราะจิตอยู่เหนือความยินดียินร้ายไปแล้ว
ใช่ค่ะ หลักฐานสองส่วนนี้สนับสนุนกันดีมาก ทำให้เราเห็นภาพท่านชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ด้วยคุณธรรมที่โดดเด่น เรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ ท่านก็เลยได้รับสมญานามว่า สามเณรใจเพชร
อืม สมญานามเนี้ยเหมาะกับท่านที่สุดเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนคุณสมบัติ สาม อย่างที่เหมือนเพชรเลย
คือมีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง คือความบริสุทธิ์ค่ะ เหมือนเพชรแท้ที่ไม่ไหม้ไฟ ก็มาจากการกำเนิดอันอัศจรรย์ของท่าน
ครับ
สอง คือความแข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหว เหมือนเพชรที่ทำลายยาก ก็มาจากพลังศีล ศีลเตโช ที่ทำให้ดาบงอพับไปเลย
และ สาม คือ
สาม คือความคมกล้าค่ะ เหมือนเพชรที่ใช้ตัดสิ่งอื่นได้ ก็มาจากพลังปัญญา ปัญญาเตโช ที่สามารถตัดม่านบังใจ คือกิเลส ความไม่รู้ของโจร ห้าร้อย คนได้สำเร็จ นำพวกเขามาสู่ทางธรรม
ครบถ้วนเลยครับ เรื่องราวของสังกิจจสามเณรจึงไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์แต่เป็นบทพิสูจน์ที่มีชีวิตของพุทธพจน์ที่ว่าธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ใช่ครับ อย่างแท้จริงเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ท่านเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ว่าชีวิตที่มีคุณภาพ ถึงจะสั้น แต่ถ้าเต็มไปด้วยศีลและปัญญา มันก็มีคุณค่า มีความหมาย เหนือกว่าชีวิตที่ยืนยาวเป็นร้อยปี แต่ไร้คุณธรรมความดี
ครับ สรุปแล้วแก่นแท้ที่เราได้จากการคุยเรื่องสังกิจจสามเณรวันนี้ ก็คือคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ไม่ได้วัดกันที่ความยาวนานหรือปริมาณ
แต่อยู่ที่คุณภาพทางจิตใจ
ครับ โดยเฉพาะการมีศีล การมีปัญญา ซึ่งประเสริฐกว่ามากจริง
ค่ะ และก่อนจะจบกันวันนี้ อยากจะฝากคำถามให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะว่า
ๆ ครับ
ถ้าคุณธรรมอย่างศีลและปัญญามีพลังมหาศาลขนาดนี้ สามารถคุ้มครอง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ขนาดนี้ การที่เราพยายามฝึกฝนคุณธรรมเหล่านี้ แม้จะเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรา มันจะช่วยเปลี่ยนวิธีที่เรามองและรับมือกับความท้าทาย ความขัดแย้ง หรือความทุกข์ต่างๆ ที่เราต้องเจอได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ลองนำไปใคร่ครวญกันดูนะครับ